ดังนั้นผมขอเลยว่าต่อไปนี้ถ้าเขามาย่ำยีสโมสรที่พวกเราอยู่เนี่ยผมขอประกาศเลยว่าผมไม่ยอม นะฮะก็ฝากให้พี่น้องช่วยกันปกป้องด้วยนะฮะตรงนี้ นะฮะครับที่เหลือไม่ต้องห่วงครับทีมงานเราเต็มที่ครับครับขอบคุณครับ